ครับ หลังจากที่ได้กล้วยมาแล้ว เป็น อี พี ต่อจาก ไปเอากล้วยครับผม นี่ก็เป็นขั้นตอนการเฮ็ดกล้วยครับ อันดับแรกได้มาแล้วก็ต้องล้างให้สะอาด แล้วก็ปอกเปลือกครับ ที่สำคัญครับ คือความสะอาดครับผม ต้องใส่ถุงมือ แบบนี้ครับ มันคันบ่รึจั่งใดแม่ต้องใส่ถุงมือ
มันก็บ่คันดอกผู้คันก็คันผู้บ่คันก็บ่คันใส่มันสะอาด
ใส่มันสะอาดบ่
แม่น ผู้ใส่คือให้มันสะอาด ว่าง่ายคือเน้นความสะอาด ผู้คันก็คันผู้บ่คันก็บ่คัน ปอกจั่งซี้แล้วก็ปอกจนหมดตาดำมันหั้นเด้
เฮ็ดเร็วเนาะ
ปอกจั่งซี้แล้วปอกออก สะอาดแล้วปอกแล้วเราก็ไปล้างน้ำอีกเทื่อหนึ่ง ล้างน้ำแล้วจะค่อยได้เอามาหั่น
ครับ หลังจากที่ล้างมาแล้ว ก็ได้หั่นครับผม ได้หั่น หั่นเป็นตอนครับ เป็นตอน เป็นชิ้น
แล้วก็เอามาใส่จั่งซี้
บ่แม่นเล็ก แล้วก็เอามาไสครับผม ไสก็ได้ หั่นก็ได้ครับผม
แต่ถนัดอือ แล้วแต่ไผมีเครื่องมือใส่ไปนำก็
อา
เอาเกลือ โรยไปนำเรื่อย
ใส่เกลือไปนำเรื่อย
อ่า
แม่ลองไสมันเบิดแล้วมันสิอยู่บ่เดียวครับ แบบเบิ่งมันงามงามครับ เป็นแผ่นเป็นแผ่น อันนี้ก็โรยเกลือไปนำเรื่อยครับผม
อืมมันก็สิเป็นแผ่น
ถ้าไสมันก็ไสมันก็เร็วกว่า
อืมมันสิเป็นแผ่นจั่งซี้แหล้วนี่ นี่มันสิเป็นจั่งซี้นี่ นี่
ชิ้นงามเนาะ
เป็นแบบนี้ เราก็สิเอาเกลือใส่ไปนำเรื่อยๆ นี่ล่ะการรีดพิษก้อย
มันรีดพิษ
เออ นี่คือการรีดพิษมัน แฮ่งใส่เกลือหลายไปได้แฮ่งดี มันจั่งรีดพิษได้ คันใส่เกลือน้อยพิษมันก็ยัง
อีกอย่างมันเฮ็ดให้อ่อน
การรีดพิษเลย
อ่อนนำเนาะ
แม่นอันแข็งนั่นที่มันรีดพิษบ่ได้ อันที่มันอ่อนนั่นมันรีดพิษได้แล้ว
เป็นแผ่นตกลงเรียงกันเป็นระเบียบเลย อันนี้คือแบบไซส์ครับผม เสียวเหย้าส่ำใดก็ได้ สวยงามเลย หลังจากที่หั่นมาใส่เกลือเสร็จสรรพเรียบร้อยก็
เทใส่กะละมัง
เทครับผม
ร่วมกันมักไว้
เทใส่กะละมังหมักไว้
สามคืน
สามคืนบ่
สามคืนนะมามักไว้สามคืนบ่ต้องใส่น้ำบ่ต้องใส่น้ำใส่หยังมักไว้ มันออกน้ำไม่มันได้นี่บ่ได้บ่ได้ใส่น้ำได้นี่
อัน แล้วน้ำน้ำที่ออกนี่คือน้ำกล้วยบ่นี่
แม่นอันนี้คือน้ำก้อย อันนี้คือน้ำก้อยเฮาก็มักไว้จังซี่ล่ะ ใส่เกลือไป โอ้เบิดเกลือประมาณหน่อยๆเด้อนี่
ใส่ใจทุกรายละเอียดครับผม เห็นมีฝุ่นเนี่ยก็ต้องหยิบออก ให้มันงาม
เกลือเป็น โอ้เกลือสิบกิโลพุ่นละมั้งนี่สิบ กะละมังไงๆจังซี่นี่ นี่ ก็เอาไว้จังซี่แล้วนี่สามคืนครบสามคืนก็ออกมาล้างมาบีบน้ำ บีบน้ำแล้วก็ล้างซุมื้อบัดนี้ ล้างน้ำซุมื้อจนว่าครบอาทิตย์หนึ่ง จะคอยเอามากินได้ ก็เท่านี้ล่ะขั้นตอนมันก็มีเท่านี้ล่ะบ่มีหยังมากมาย